กลับมาแล้วครับ เช่นเคยโปรแกรมฟุตบอลวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 กับช่องฟุตบอลน้าเอาอยู่ แนวทางบอลทุกวัน และขอบคุณผู้สนับสนุนช่องน้าครับ ครบจบที่เดียว ไลน์ @bbBet คอกีฬาห้ามพลาด และพร้อมกลุ่มฟุตบอลครอบครัวรับได้ฟรีได้ที่ VIP นะครับ ข้อมูลใต้คลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปรับชมแนวทางคืนนี้ ขอไปสรุปผลงานหน้าช่องของน้าเองครับ ไม่พลาดและไปต่อกัน แนวทางหน้าช่องวันนี้ วิเคราะห์บอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเจนัว พบเอซีมิลานตี 1.45 ของค่ำคืนนี้ จัดไป 1 คู่เน้นๆ เช่นเคยกับช่องทีเด็ดน้าเอาอยู่ครับ เจนัวเตรียมเปิดสนาม ต้อนรับการมาเยือนของทีม เอซีมิลานโดยเจ้าบ้าน แม้ว่าจะมีคะแนนห่างจากโซนตกชั้นถึง 14 คะแนน แต่ฟอร์มในช่วงหลังกลับสะท้อนให้เห็นถึงการขาดความมุ่งมั่นของทีม พวกเขาเพิ่งแพ้เกมที่ 2 ติดต่อกันหลังจากแพ้โคโม่ 1-0 ซึ่งสะท้อนถึงการที่ทีมเริ่มหมดไฟในการแข่งขัน ถึงแม้จะไม่มีความเสี่ยงในการตกชั้นในตอนนี้ แต่เจนัวก็มีปัญหาในการเจอกับทีมในกลุ่มท็อปของตาราง พวกเขาแพ้ถึง 10 จาก 14 นัดที่เจอกับทีมในอันดับท็อป 9 และเสมอ 4 นัดที่เหลือทางฝั่ง เอซีมิลาน ฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาในฤดูกาลนี้ทำให้พวกเขาหลุดจากตำแหน่งที่จะได้ไปเล่นในยูโรปาลีกหรือแชมเปี้ยนลีก ซึ่งเป็นเรื่องที่สร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลและทีมอย่างมาก การไม่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในยุโรปจะถือเป็นหายนะสำหรับทีมที่มีประวัติศาสตร์อย่าง เอซีมิลาน พวกเขากลับมาฟอร์มดีอีกครั้งในเกมล่าสุดหลังจากพ่ายให้กับอตาลันตา โดยชนะเวเนเซีย 2-0 ในการเยือน ซึ่งเป็นชัยชนะที่สำคัญในการพยายามรักษาความหวังในการได้ไปเล่นในยุโรป สรุปทัศนะในเกมนี้คู่เดียวของวันเลย บอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเจนัว พบเอซีมิลานตี 1.45 ของค่ำคืนนี้ ดูแล้วเกมนี้คาดว่าเอซีมิลานจะสามารถเก็บ 3 แต้มจากเจนัวได้ในที่สุด แม้ว่าเจนัวจะมีฟอร์มที่ไม่ดีในช่วงหลัง แต่พวกเขาก็ยังคงเล่นได้ดีในบางนัดที่ไม่ต้องแบกรับความกดดันจากการตกชั้น แต่เมื่อเทียบกับเอซีมิลานที่ต้องการชัยชนะเพื่อรักษาความหวังในการไปยุโรปแล้ว คาดว่าทีมเยือนจะทำได้ตามเป้าหมายระดับความมั่นใจ 90% ฟันธง เอซีมิลานอัดกระสุนครบ ชนะแน่นอนผลที่คาดการไว้คู่นี้ 0-2 ครับ และช่วงทิ้งท้ายคลิปครับ สนใจอยากไปลุยต่อรับได้เพิ่มกว่านี้มาได้เลยนะจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆกันไปครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ